เช็คแอร์ Mirage นะครับหกองศาสุดละแอร์ auto นี่มันลงได้แค่เนี้ย แอร์ตัดต่อไวมากนะครับ หน้าจออยู่ที่ ยี่สิบเก้า อันนี้เปิด เย็นที่สุดแล้วนะ ท่อก็น้ำเกาะหมดนะครับ คอมแอร์ทำตัดต่อไวมาก อันนี้เป็นน้ำยา Honeywell นะครับ เขตวัดก็ยังไม่ได้ถอดนะครับ ก็ ไอก็ลดลงนิดนึงด้วย เพราะว่าเอ่อการระบายมันดีขึ้นนะครับ เนี่ยช่องแอร์นะครับ ลงมาประมาณนี้ แห้แล้ว เมื่อกี้ลมมันไม่แรงนะครับ มันก็เลยลงได้ไม่เยอะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เป่ากรองล้างพัดลม น้ำยาก็ยังเต็มอยู่ก็ยังไม่ได้เติมอะไรเพิ่ม ย้อนดูคลิปอื่นได้นะครับ เติมน้ำยาแอร์รถยนต์ถ้าเป็นแบบ เอ่อเครื่องน้ำมันเนี่ย ส่วนใหญ่จะทำเหมือนกันแบ็กเติม น้ำมันคอมอะไรก็ตามสเปคนะครับ